Crazy Dial อ่ะเราคุยเรื่องนาฬิกาและการลงทุนพี่ต้น
ใช่
จุดแรกที่เราทำอ่ะกับจุดวันนี้มีหลายเหตุการณ์คล้ายๆกัน
ถูกต้องครับ ในปี 2022 เกิดอะไรขึ้น แล้วลองมาดูว่าปี 24 ปี 25 จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
มันจะเข้าแก๊ปเดิมไหม ถ้าเข้าแก๊ปเดิมนะนาฬิกาที่ถือไว้เป็นไง
พ้นดอยทันที
<laughs>
ปี 21 22 ข้อมูลที่เราได้มาทางทีมงานทำให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของประเทศอังกฤษในปี
ครับ
2022 ว่าตอนนั้นเนี่ยที่พีคๆเนี่ยเราเอานาฬิกาเทียบกับตลาดหุ้นเนี่ยซึ่งนาฬิกามีผลงานโดดเด่นกว่าตลาดหุ้นถึง 2 เท่า ถึง 2เท่า
ตอนนั้นเรื่องจริงนะเพราะว่าเหมือนแบบเงินมันย้ายมันลงในนาฬิกาแบบเยอะมากๆมหาศาลมากใครซื้ออะไรก็ขายได้สวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel ครับประเด็นวันนี้คืออะไรครับนิว
ครับเทปนี้พี่ต้นเหมือนเราได้ย้อนรำลึกความหลังเลย
<coughs>
จุดประสงค์ในการตั้งช่องของเราเนี่ย Crazy Dial อ่ะเราคุยเรื่องนาฬิกาและการลงทุนพี่ต้น
ใช่
วันนี้ประเด็นที่เรามาพูดนี่ตรงประเด็นมาก
มาละ
เราคิดถึงเทปนี้ขึ้นมาเพราะว่าจุดแรกที่เราทำอ่ะกับจุดวันนี้มีหลายเหตุการณ์คล้ายๆกัน
ถูกต้องครับ
เหตุการณ์แรกช่วงนี้ Bitcoin กลับมาพีคอีกแล้ว
บิตคอยกลับมาพีคแล้วใช่ครับ
ใช่เหมือนช่วงที่เราทำเทปกันเลย
ครับ ใช่
การลงทุนกับ Bitcoin กับสินค้าต่างๆเนี่ยคือเรื่องที่เราจะมาพูดในตอนที่แบบเราทำช่องของเราแรก
คือต้องบอกอย่างนี้ครับตอนแรกเลยที่นาฬิกามันขึ้นมาเยอะส่วนหนึ่งมันเกิดจากบิตคอย
ๆครับ ใช่
แล้วเราก็หาข้อมูลมาเพราะว่าตอนนี้บิตคอยมันเริ่มกลับมาอีกแล้ว
ครับ
แต่ว่าราคานาฬิกาตลาดนาฬิกายังไม่ดีเราเลยขอเอาเรื่องข่าวที่แล้วมาเล่าให้ฟังก่อน
ใช่คือณปีนู้น
นู้นเลย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเริ่มคล้ายๆกันเลยคราวที่แล้วอ่ะต้องเล่าก่อนนาฬิกามันขายดีแบบเว่อร์มากตอนช่วงโควิดขายดีมากจากที่ผมคาดว่าโควิดอ่ะคนต้องตกใจไม่ใช้เงิน
เวอร์วัง ถูก
แต่ณตอนนั้นราคาบิตคอยน์มันพุ่งกระฉูดมากทำให้เม็ดเงินอ่ะมันเฟ้อในทุกตลาดเงินมันเยอะมากในทุกตลาดเงินมันไหลเวียนหมุนแบบรุนแรงมากจนส่งผลให้นาฬิกาพีคอยู่ในจุดที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนณวันนี้พี่ต้นเป็นไงครับ
ถูก ครับ ใช่ ณวันนี้ก็มันจะมีจุดที่เหมือนกับรอบที่แล้วอยู่2จุดใหญ่นะครับเรียกว่า2จุดใหญ่จุดหนึ่งคือ
อือฮึ ครับ
Bitcoin ทำ New High
อืม
จุดที่2คือเฟดเนี่ยธนาคารกลางของประเทศอเมริกาเนี่ยน่าจะประกาศลดดอกเบี้ย
อืม
ซึ่งจะตรงกันกับปัจจัยในปีที่นาฬิกาพีคปี 21-22 ก็เลยเอาข้อมูลของปี
ครับ
22 เนี่ยเป็นนาฬิกาเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆการลงทุนอื่นๆมาเทียบให้ฟังในปี
อืม
2022 เกิดอะไรขึ้นแล้วลองมาดูว่าปี 24 ปี 25 จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
มันจะเข้าแก๊ปเดิมไหม ถ้าเข้าแก๊ปเดิมนะนาฬิกาที่ถือไว้เป็นไง
พ้นดอยทันที
<laughs>
ของผมเนี่ยนะครับจะเรียกว่าติดดอยเนี่ยไม่ได้ในวงการนาฬิกาจะรู้กันเลยผมเนี่ยไม่ได้ติดดอย
ครับ เพราะอะไรครับ
ผมติดเทือกเขาเลยครับ
โอ้โหอ๋อสูงขึ้นไป
ไม่ได้สูงอะเยอะ
โอ้ อาจจะแบบลอยขึ้นไปอีกนิดไปติดบนก้อนเมฆ
ดอยนี่เป็นอันเดียวไงของผมนี่มีเป็นกลุ่มเลยโอ้นี่มันเทือกเขาแล้วนี่
โอ้โหมันช่างกว้างขวาง
มันช่างยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้
<laughs> โอเคมาต่อเลยครับ
ครับก็เรื่องแรกเลยนะครับอันนี้ข้อมูลที่เราได้มาทางทีมงานทำให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของประเทศอังกฤษในปี 2022 ย้ำนะครับในปี 2022 ว่าตอนนั้นเนี่ยที่พีคๆเนี่ยเราเอานาฬิกาเทียบกับตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ อือหือ
ซึ่งนาฬิกาเนี่ยครับมีผลงานโดดเด่นกว่าตลาดหุ้นถึง2เท่า
อืม
พูดง่ายเลยลงทุนในนาฬิกาได้มากกว่าตลาดหุ้นถึง 2 เท่า
ตอนนั้นเรื่องจริงนะเพราะว่าเหมือนแบบเงินมันย้ายมันลงในนาฬิกาแบบ
ใช่ครับ
เยอะมากๆมหาศาลมากใครซื้ออะไรก็ขายได้
ใครซื้ออะไรฮะซื้อแพงก็ขายได้
ใช่และไอ้ที่แพงนะสมมุติว่าเดือนหนึ่งที่แพงนะเดือนหนึ่งกลายเป็นถูกนะเดือนสอง
ก็นอนตื่นหนึ่งขึ้นมาแล้วราคาเพิ่มครับมีความสุขมากตอนนั้นเป็นช่วงมีความสุขมากจริง
คือ พูดได้เลยว่าราคานาฬิกาเพิ่มขึ้นทุกวัน
ๆใช่นอนไปตื่นขึ้นมาโอ้แพงขึ้นอีกแล้วโอ้แพงขึ้นอีกแล้ว
<laughs> สบายใจใช่ไหมอุ่นใจ
สบายใจมากตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนาฬิกาจากข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะอินเสิร์ตขึ้นให้ที่เขาเอามาเทียบกับตลาดหุ้นแล้วทำกำไรได้มากกว่า2เท่าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
คือ Patek Philippe นะ
อืมยก patek เพราะว่าอย่างที่บอกเพราะ
เป็น
patek โดดเด่นที่สุดในตอนนั้น
ใช่แล้วก็เป็นพิมพ์นิยมที่สุด
ครับ
เรามาดูต่อไปเทียบกับ
เปิดกระดาษไปเลย นี่แหละ
Real Estate ก็คือบ้านนะครับซึ่งเทียบไม่ได้เลย
อืม เทียบไม่ได้เลยหมายความว่าไงครับ
นาฬิกาดีกว่าเยอะเพราะอะไรนอกจากราคาจะเติบโตเร็วคือบ้านเนี่ยเติบโตเป็นรายปีแต่นาฬิกาเติบโตเป็นรายวันตอนนั้นนะครับ
อืม <laughs> ช่วงนั้นนะผมจำได้เลยมีคำพูดที่พูดกันว่าซื้อบ้านเหรอเอาโฉนดมาแขวนคอก็ไม่ได้นาฬิกายังได้ใส่และราคาขึ้นแบบขึ้นตลอด
เออ ใช่ ขึ้นตลอดแล้วก็
ทุกคนพูดแบบนี้หมด
liquidity สูงมากคำว่า liquidity สูงคือบ้านหรือที่ดินเนี่ยเมื่อจะขายเนี่ยต้องรอ
อืม ก็คือเปลี่ยนเป็นเงินช้า
ต้องรอกว่าจะขายได้นาฬิกาเนี่ยคุณอยากขายเดี๋ยวนี้เลยไม่ได้
อืม
ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกณเวลานั้นนาฬิกาชนะบ้านแบบขาดลอย
ชนะขาดลอย
ซึ่งหุ้นเนี่ยยังบอกว่า2เท่าใช่ป่ะบ้านนี่คือขาดเลยอะ
อืม
ครับในแง่ของการลงทุนในแง่ของผลตอบแทนในแง่ของการซื้อง่ายขายคล่องคือชนะทุกมุมเลย
ครับ อืม ชนะทุกมุม
ครับไปต่อ
อ่ะไปต่อมา
ซึ่งคราวนี้ครับมันมีตัวเปรียบเทียบที่น่าสนใจ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือทองนะครับ
อ่ะทอง
ทองเนี่ยนาฬิกาเนี่ยก็ยังทำกำไรมากกว่าทอง
แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะความสามารถในการเปลี่ยนเป็นเงินของนาฬิกากับทองอะไม่แพ้กันนะ
ไม่แพ้กันครับ
ปกติอะทองอะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันที
ใช่
แต่ณวันนั้นนาฬิกาเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีเหมือนกัน
ใช่
ครับ
ณจุดที่กราฟมันพอตอะครับที่พีคที่สุดอะนาฬิกาทำกำไรมากกว่าทอง4เท่า
ครับ โอ้โฟังแล้วตกใจนะ
ในมูลค่าเท่ากัน ครับแล้วก็ตัว Rolex อ่ะอันนี้คือ Patek นะครับที่ทำ 4 Rolex ก็ยังทำมากกว่าเป็นเท่าเลยครับ
ฮะ rolex ที่ว่าแบบไม่ได้สวิงขึ้นสวิงลงเท่า patek อ่ะ
ใช่เท่าทองนะก็ยังได้มากกว่าพูดง่ายๆเลยวันนั้นน่ะขายทองซื้อนาฬิกาคุ้มกว่า
ครับ อืมครับ
ในจุดที่ช่วงที่นาฬิกา peak
ครับในแง่การลงทุนนะตอนนั้นนาฬิกาคุ้มกว่าทองคุ้มกว่าบ้าน
นะครับ ใช่ ใช่เรื่องการซื้อง่ายขายคล่องก็สูสีกันอย่างที่ผมบอกทองก็ขายได้ง่ายนาฬิกาขายได้ง่ายแต่ในแง่ของการลงทุนทำกำไรนาฬิกามากกว่า
ครับ ครับ อืม
Patek มากกว่า4เท่า Rolex ประมาณเท่าตัว
อืม
สุดๆอ่ะ
สุดๆคิดถึงใช่ไหมคิดถึงตอนนั้นเลยใช่ไหม
สุดๆมาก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 เลยครับมากมากเลยครับมากมากเลย
เอามาต่อ
แล้วก็ มีอันที่น่าสนใจคือซุปเปอร์คาร์
อ้าวซุปเปอร์คาร์วันที่เม็ดเงินสะพัดอะซุปเปอร์คาร์ก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่คนเอาเงินไปซื้อใช่
ก็ราคาขึ้นขายดีก็ขายดีครับ
ราคา peak มาก
แล้วก็ขายดีนาฬิกาก็ยังมากกว่าอยู่ดี
นาฬิกาก็ยังมากกว่า
ก็ยังมากกว่าอยู่ดีถ้าเอาเงินเม็ดเงินเท่ากันลงทุนใน Patek Philippe กับลงทุนในซุปเปอร์คาร์1คัน
ทั้งหมดเนี่ยให้คิดเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับจะถึงจะชัดเจน
ใช่ถึงจะชัดเจนไทม์ไลน์เดียวกันจุดเวลาเดียวกัน
อืม อืม
Patek จะบวก 200% ในขณะที่ซุปเปอร์คาร์อาจจะบวกลบ 10-15% โดยประมาณณช่วงเวลานั้น
อืม ห่างกันเยอะห่างกันเยอะมาก
ณช่วงเวลานั้นแต่ว่าแน่นอนก็ซุปเปอร์คาร์มันคือ boy toy แบบขั้นสุดอ่ะ
อืม
ใครมีก็ในด้านอารมณ์เนี่ย happy สุดๆอยู่แล้วมากกว่านาฬิกา
อืม แต่ว่าใกล้ใกล้เคียงกันมากนะซูเปอร์คาร์กับนาฬิกาเพราะนาฬิกาก็เป็นหนึ่งในแบบ boy toy ที่แบบช่วงหนึ่งแบบ
เข้าใจ
peak มาก
รถมันพิมพ์นิยมกว่าหมายถึงคนรู้จักมากกว่า
อ่ะมันเท่กว่าอ่ะ
เอางี้คนรู้จัก Porsche Ferrari มากกว่า Patek จำกัดเลยชัดๆเลยสาวๆอ่ะอยากขึ้น Ferrari มากกว่า
แล้วไม่มีใครอยากขึ้นมาขี่
กินข้าวกับผู้ชายที่ใส่ Patek ครับอันนี้ชัวร์
ไม่มีใครอยากขึ้นมาขี่นาฬิกามั้งเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ไม่ แต่ว่าถ้าพี่เดินลงจากรถมาแล้วอ่ะถ้าพี่ไม่มีนาฬิกาพี่ทำไง
พี่ก็เอา
ถือกุญแจไว้ควงเอาเดินควง
กุญแจหมุนหมุน หมุนหมุนไม่ก็ห้อยคอเลย
โอ้ยจงแจ้งไปหน่อยเอามา
แต่ถ้าแง่การลงทุนนะครับนาฬิกาก็ยังดีกว่าในช่วงที่พีค
ต่อ ยังดีกว่าซูเปอร์คาร์
ใช่ครับคราวนี้มาดูอันสุดท้ายน่าจะเป็นเสื้อผ้าซึ่ง
ครับ อ่ะแฟชั่นแฟชั่นทั้งหมดแหละ
แฟชั่นซึ่งชนะอยู่แล้ว
เพราะแฟชั่นต้องบอกว่าไม่ได้มีกลุ่มเสื้อผ้าอย่างเดียวแฟชั่นมีของที่คนไปลงทุนคือกระเป๋ากับเครื่องประดับแบรนด์
นะครับ ไป ใช่
ลงทุนได้เหมือนกัน
ซึ่งลงทุนได้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะนี่เป็นรายการของผู้ชายครับ
ครับ
นาฬิกาชนะกระเป๋าอยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าจริงในช่วงที่เม็ดเงินสะพัดเนี่ยทุกสินค้าต่อให้เอามารวมกันนะ
ต่อให้เอานาฬิกา Patek ผู้หญิงก็ยังชนะกระเป๋าเลยครับ
ใช่ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนาฬิกาคือที่สุดแล้วคนถึงแบบเข้ามา
บอกอย่างนี้เลยครับ ใช่ บูมมากตอนนั้นคือแบบพีคมากนาฬิกาพีคมาก
รวมใช่ ครับ
ครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดในปี 2000 มันเริ่มจาก 21 ก่อนถ้าดูจากกราฟเนี่ยคือปี 21 เนี่ยมันค่อยๆลากแล้วครับแล้วก็พีคในปี 2022 นิวกราฟทุกตัวที่ชนกันนะที่เอามาเทียบกันนะกราฟมันเริ่มปี 21 หมดเลย
ไม่ใช่ว่ามันแบบขึ้นมาแค่ปี 21 22 อะไรอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่ามันเริ่มลาก
มันไต่มาละ มันไต่มา
เอาตั้งแต่ที่วัดมาเลยอ่ะเขาวัดมาตั้งแต่ปี 2017 ยังแบบเป็นกราฟที่นอนขนานกันมาตลอด
ใช่
18 19 ใช่
สูสีกันมา
ค่อยๆทางทีละนิด แต่ว่าปี 21 22 ที่พี่ต้นบอกอะกราฟนี่ผมจะทำมือให้ดู อย่างนี้เลย
ว้าบ
วูบแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยที่ปี 21 22
ใช่นั้นตอนนี้ปัจจัยอ่ะผมว่าใกล้เคียงกับผมนับว่าเป็นปี 2019 แล้วกัน
ครับ
ตอนนี้เหมือนเราอยู่ปี 2019 ครับมันเริ่มมาละบิตคอยน์เริ่มมา new high เดี๋ยวกระแสก็เกิด
ครับ
นะครับเฟดธนาคารกลางสหรัฐถ้าประกาศลดดอกเบี้ยจริง
ถ้าเฟดขยับตามที่เขาคาดการณ์กันไว้จริง
นะครับ ตามคาดการณ์กันไว้เม็ดเงินก็จะในตลาดก็จะเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
นะครับคราวนี้ก็ไม่พ้นแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องดูอีก2เรื่องก็คือ 1คือเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่เหรียญหลักเพราะตอนนี้
อืม อืม เหรียญมีมอะเหรียญมีม
เหรียญมีมทั้งหลายอ่ะมันเริ่มขึ้นไหม
อืม
แล้วก็ตลาดหุ้นฟื้นตัวไหมถ้า 2-3 อย่างนี้ประกอบกันผมคิดว่าราคานาฬิกาน่าจะกลับมา
อืม
แต่อย่างนี้ครับจะกลับไปพีคแบบปี 2022 ไหมผมอาจจะตอบไม่ได้
ไม่มีใครรู้
100%
มันไม่สามารถ confirm ได้ เพียงแต่ว่าณวันนี้มีหลายเหตุการณ์ที่คล้ายกัน เราก็เลยทำเทปนี้ขึ้นมา เพื่อเราจะมาลุ้นไปด้วยกัน
ใช่
ว่ามันจะเข้า cycle เดิมไหม
ขึ้นนะแน่ขึ้นนะแน่ครับจากราคาปัจจุบันนี้ขึ้นแน่แต่จะขึ้นพีคลากแบบปี 2022 ไหม
อืม ครับ
อันนี้ไม่มั่นใจ
อืม
แต่ขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครจะลงทุนในนาฬิกาก็ลองเลือกตัวที่ชอบซื้อตัวที่ใช่
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าในแง่การลงทุนน่ะเขาก็เรียกว่าแบบติดไว้หน่อย
นะครับ ใช่ติดไว้หน่อย
ติดไว้หน่อย เพราะมันมีโอกาส
ถูก
จริง
หน่อยก็สัก 2-3 เรือนนะครับ
ๆเราต้องซื้อที่ไหนนะครับ
ซื้อที่ Watchmania ได้ครับโอ้โหขายของสุดฤทธิ์
โอ้โห หรือว่าถ้าไม่ซื้อสามารถมาติดฟิล์มได้ที่
มา Watchmania Production ชั้น 5 นะครับ Central World
ขอค่าคอมด้วยครับ
<laughs> ก็ตรงเทปนี้ครับอยากให้ดูไว้ว่าช่วยกันเฝ้าช่วยกันบอกช่วยคอมเมนต์มาบอกหรือโทรมาบอกก็ได้ว่าเฮ้ยพี่
อืม
new high ละบิตคอยพี่เหรียญมีมมาแล้วผมเองก็ยังดอยอยู่นะครับ
อืม
ดอยไม่รู้ว่าจะหลุดเมื่อไหร่
<laughs>
ก็มันถ้ามันกลับมานะผมว่านาฬิกาฟื้นแน่นอน
ใช่ ผมว่าถ้ามันกลับมาเป็น cycle ที่แบบคล้ายๆเดิม มันจะพากันขึ้นมาหมดทุกๆสินค้าแหละ
ถูกแล้วก็เทือกเขา
ครับ
AP ของผมก็จะสลายไป
เทือกเขาของทุกคนดีกว่า
<laughs> ก็จะเป็นยุครุ่งเรืองของนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องบอกงี้ครับวันนี้ถ้าใครมีเงินเย็นซื้อนาฬิกาในราคาที่ถูกต้อง
<laughs> อ่ะ อืม
ในช่วงที่มันลงเนี่ยแล้วคุณทนถือถึงมันพีคได้
อ่ะ
ขายทำกำไรแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเข้า
เพราะว่ามันเป็นไซเคิล
เป็นไซเคิล
จังหวะมันย่ออีกซึ่งอันเนี้ยยากแล้วเพราะเราสู้กับตัวเองขายกำไรมาแล้วใช่ไหมครับใครจะเก่งเก็บเงินไม่ได้ไม่เอาไปใช้นู่นนี่นั่นก็จะมีจังหวะซื้อตอนมันย่อลงมาอีก
อืม อืม อืม
แล้วก็ขายอีกผมมีลูกค้าที่เป็นแบบนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งเขาทนได้เพราะถ้าเป็นผมอะผมขายปุ๊บผมก็เจียนตัวต่อไปทันที
อืม
แล้วก็ไอ้ดอยตัวนั้นแหละฮะ
อันนี้คือนิสัยของทุกคนนะมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
แล้วก็ดอยนะ
กำไรแล้วเราก็ติดใจไง
แต่เรามีความสุขแล้วไง
เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาควบรวมให้เป็นเรื่องของนาฬิกาก็ ถ้าเชื่อใน cycle นี้ว่ามันจะกลับมา อยากให้ซื้อติดไว้หน่อย เอาตัวที่ชอบ
ใช่
ถ้ามันขึ้นคุณก็จะมีความสุข
cycle เดิมเกิดแน่นอน ครับก็ประมาณนี้ฝากยังไงแฟนๆรายการช่วยกันดูแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
Subscribe นะครับผมกับนิวเนี่ยจะกราบขอบคุณอย่างงามๆครับขอบคุณคร
กราบเลยดีกว่า ขอบคุณครัับ
บ